มีคนเคยบอกว่า ยุคนี้สมัยนี้ หาเงินกันง่ายนะ เงินลอยอยู่ในอากาศ อยู่ที่ว่าใครจะมีความสามารถในการคว้าเงินก้อนนั้นมาเป็นของตัวเองได้ อีกทั้งชื่อเสียงที่ถูกสร้างขึ้นมากันได้ง่าย ผ่านบนโลกโซเชียลมีเดีย แต่บางคนก็บอกว่า ยุคนี้สมัยนี้แหละ หาเงินกันยาก เศรษฐกิจไม่ดี คนทำมาค้าขาย เจ๊งกันเป็นระนาว แต่ไม่ว่าใครจะคิดยังไง หรือพูดอย่างไร โบมีความเชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่า เศรษฐกิจของเราจะดี ก็ต่อเมื่อเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในศรัทธาของตัวเอง แล้ววันนี้โบก็พาทุกคนมารับชมบรรยากาศของสถานที่หนึ่ง ที่มีทั้งกลิ่นอายของความสุข ความสงบ ความร่มเย็น รวมทั้งแรงศรัทธา ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หลายๆคนมาปฏิบัติธรรมค่ะ เพราะด้วยบรรยากาศชวนให้คุณรู้สึกอยู่กับตัวเอง มีสมาธิกับตัวเองได้มากขึ้น ไม่ว่าใครที่เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกเข้มแข็ง มีพลัง ด้วยบารมีขององค์มหาเทพครุฑาราชาบดี เป็นองค์พญาครุฑกายสีแดง และมีรูปร่างกำยำ ราวกับหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ ในสถานที่แห่งนี้ นอกจากจะมีองค์พญาครุฑองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าบริเวณของวัดแล้ว ยังมีองค์พ่อพระพิฆเนศ และด้านในพระอุโบสถ ยังมีพระประธานองค์ใหญ่ ที่สวยงาม สง่า ประดิษฐานอยู่ด้านในพระอุโบสถ ซึ่งหลายๆคนเรียกว่า โบสถ์หมื่นยันต์ และด้วยส่วนตัวแล้วโบเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่เขตหนองจอกค่ะ และหนึ่งในสถานที่ที่โบจะมาเป็นประจำทุกวันพระก็คือสถานที่แห่งนี้เลย วัดประยงกิติวนาราม มาเพิ่มบุญ เติมบุญ เสริมบารมี และมาขอพร ในโบสถ์หมื่นยันต์ กับพระประธาน และองค์มหาเทพครุฑาราชาบดี โบเชื่อว่าการที่โบได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนหนึ่งนั้นได้มาจากพรที่ขอกับสถานที่แห่งนี้ เพราะที่นี่คือแหล่งทำมาหากินของโบและคนในครอบครัวค่ะ และสำหรับภาพวาดที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้ ได้มาจากความตั้งใจของเราทั้งสองคน ที่อยากจะขออนุญาตเผยแผ่บารมีขององค์มหาเทพครุฑาราชาบดี แห่งวัดประยงกิติวนารามค่ะ และสาธุบุญสัมพันธ์สำหรับทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ค่ะ หากสนใจภาพวาดในคลิปวิดีโอนี้ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยและโชคดีค่ะ